เดี๋ยวมาดูเรื่องโฟมอีกสักคลิปหนึ่งนะฮะ อันนี้คือพวกโฟมนะโฟม เนี่ย โฟมต่างๆที่บอกว่า หอมชื่นใจ นะ เล่าอีกคลิปหนึ่งอ่ะมาดูนี่มาดู อันนี้เป็นทางเดินนะ ทางเดินของช่องลมด้าน ฝั่งคนขับอันนี้คือพวงมาลัย นะครับพวงมาลัย ฉะนั้นคือบางครั้งที่เราฉีดโฟมเข้ามานะฮะจะเห็นแล้วว่าตรงนี้มีข้อต่อ เนาะ มีข้อต่อเนี่ยดูนี้เป็นข้อต่อที่จะมาเชื่อมระหว่าง ท่อลมตรงกลางนะอันนี้คือท่อลมตรงกลางที่เราฉีดโฟมเข้ามาก็จะเข้ามาออกตรงนี้ อันนี้ถ้าเป็นฝั่งคนนั่งก็จะ โฟมก็จะเข้ามาอยู่ตรงนี้นะเนี่ยฉีดเข้ามาปุ๊บ นะฉีดเข้ามาปุ๊บโฟมมันก็จะออกมาแถวนี้นะฉะนั้นคือตรงนี้มันเป็นรอยต่อ ถ้าเป็นรอยต่อปุ๊บถ้าเกิดว่ามันเป็นน้ำนะถ้าโฟมละลายเป็นน้ำนะครับเนาะมาดูนะ มาดู เนี่ยถ้าโฟมละลายเป็นน้ำ แล้วตรงนี้เป็นรอยต่อถ้าโฟมละลายเป็นน้ำหยดลงมาใส่ปลั๊กสายไฟ นะ ปลั๊กสายไฟชุด พวงมาลัย power ไฟฟ้าตรงเนี้ยนะฮะนี่ พวงมาลัย power ไฟฟ้า นะครับ เกิดความเสียหายนะครับ ดูนะครับว่าด้านหลังคอนโซลนะที่เราฉีดโฟมกันเข้ามาเนี่ยมีกล่องควบคุมนะพวงมาลัย power ไฟฟ้า นะล่ะมาดูนะฮะ ในส่วนของเครื่องเสียงเนาะเครื่องเสียงอันนี้คือวิทยุ อ่ะไปฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นมีอะไรมั่งนี่กล่องควบคุมระบบไฟอันนี้ชุดแผงฟิว นะครับแผงฟิว นะครับ เนี่ยตรงนี้อันตรายนะครับเดี๋ยวให้ดู อ่ะในส่วนของตู้แอร์เดี๋ยวจะประกอบละ อันนี้เป็นประเก็นฟองน้ำนะประเก็นฟองน้ำ ถ้าเกิดว่าฉีดโฟมเข้ามาปุ๊บ ถามว่าโฟมก็จะเข้าไปในรูนี้ นะ โฟมก็จะเข้าไปในรูนี้ ตู้แอร์มันอยู่ข้างล่างนะครับ ฉีดเป็นกระป๋องนะฮะ มันก็ยังไม่ถึงตู้แอร์อยู่ดีมันก็จะค้างอยู่ในท่อต่างๆแล้วน้ำมันก็จะซึมนะฮะนี่ ถ้าเกิดว่าน้ำซึมตามตะเข็บต่างๆอะไรออกมาก็โดนกล่องควบคุมอีก นะครับ และรถรุ่นใหม่ๆนะครับก็จะเป็น servo ไฟฟ้านะเป็น servo ไฟฟ้า ควบคุมลิ้นอากาศต่างๆนะฮะ นะให้ดู เนี่ยอันเนี้ย นะตัวควบคุมตัว servo ไฟฟ้าต่างๆเนี่ย ใครที่ซื้อโฟมไปฉีดแล้วมันเกิดความเสียหายช็อตขึ้นมา เอามาโพสต์ลงมั่งนะ อย่างเงียบ อย่างเงียบนะครับ เอามาโพสต์ลงมั่ง ไม่ต้องกลัวใครด่าครับ เรามองด้านดีคือด้านช่วยกันเตือนคนที่ยังไม่รู้ถึงปัญหา ท่านขับรถไปบอกช่างว่า ไฟมันโชว์ อุปกรณ์ไม่ทำงาน เพราะอะไรอ่ะ เพราะฉีดโฟม แต่ท่านไม่เล่าออก Facebook ของท่านบ้างอ่ะ ลองเล่าออก Facebook ลองเล่าลง TikTok มั่ง ได้บุญด้วยกันนะครับ นะ ได้บุญด้วยกัน แล้วใครที่เขาเอามาโพสต์แล้วก็ไม่ต้องไปตำหนินะ ไม่ต้องไปตำหนิ ไม่ต้องไปแขวะไปแซะเขานะครับ ก็คือว่าเขาอุตส่าห์เอาประสบการณ์มาเล่า มาเตือนเรานะ วันนี้ผมเป็นช่างผมก็มาเตือนนะ เพราะว่าเห็นสภาพตู้เลยครับเนี่ย กว่าจะถึงคอยล์เย็นนะ แล้วมันมีกลไกต่างๆเยอะแยะเลยนะ อันนี้คือตู้แอร์ ตู้แอร์อยู่ด้านในนะ ฝากไว้ครับสำหรับคนที่คิดจะใช้โฟม ฉีดล้างตู้แอร์ เดี๋ยวนี้เริ่มบอกว่าเป็นการฉีดล้างช่องลม ฉีดทำไมครับช่องลม ถ้าฉีดแล้วน้ำมันรั่วเข้าไปนะ น้ำโฟมรั่วเข้าไปโดนอุปกรณ์ไฟเสียหายนะ อ่ะ ลองดู ใครจะใช้ก็ใช้ ใครจะซื้อก็ซื้อนะครับ แต่ผมไม่แนะนำนะ ผมเป็นช่างผมไม่แนะนำ
ช่างจัดการประกอบตู้แอร์ลงเปลือกเรียบร้อยค่ะ นี่ก็จะเป็นเกณฑ์ฟองน้ำเก่านะคะ ที่ใช้งานมาหลายปีนะคะ ก็ยุ่ยก็หมดสภาพ จัดการเปลี่ยนตัวใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ ด้านนี้ก็เปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ เดี๋ยวให้ช่างยกประกอบลงหน้าปัดค่ะ ท่านไหนนะคะที่ฉีดโฟมนะคะ ตามโฆษณานะคะ ที่บอกว่าฉีดโฟมแล้วแอร์เย็นไม่ต้องง้อช่าง ไม่ต้องเสียเงินเยอะนะคะ ก็เวลาฉีดโฟมมานะคะ ก็จะอยู่แค่บริเวณจุดนี้ มันจะไม่ถึงตู้แอร์นะคะ เห็นไหมคะ แทบจะไม่เห็นตู้แอร์เลย บางทีนะคะ โฟมนะคะ ก็ละลายเป็นน้ำ ทำให้น้ำขังอยู่ในนี้นะคะ